สวัสดีสวัสดี ผมชัยยนต์ครับ ลูกค้าโทรมาตอนบ่าย จะมีรถสองคันมาซ่อม มีสองเคส คันไหนเสร็จก่อนก็เสร็จไปไม่เสร็จก็จอดแช่พรุ่งนี้ทำต่อ นี่คือสไตล์ของชัยยนต์ครับ ไปเรื่อยๆทำมานานแล้ว ทำมา30ต้นๆแล้ว30 ปีแล้วทำมาซ่อมรถ ก็ชินกับอาชีพ แต่ที่ชอบอันที่สองคือทำกับข้าวนี่ผมได้ปลาดุกมา ปลาดุกนี่ผม คั่วเขาว่า คั่วเรียบร้อย เอาไส้เอาอะไรออก แล้วก็มาล้างเกลือ ล้างน้ำส้ม ล้างน้ำหลายรอบให้มัน ดับกลิ่นคาว ผมจะทำแอปบอกเรียกว่าแอปก็มีเครื่องก็ มีข่า มีพริกปั่น มีผักอีตูมีตะไคร้ มีหอมแดง หอมแดง ผมจะทำแบบเนี้ย อันนี้ก็ บดสับไว้พริก กระเทียม ข่า พวกข่าพวกกระชายขาว ผักอีตูจะมัดไว้เป็นสัดส่วนเวลาอยากทำก็ทำเลย ถ้าว่างๆก็ทำ อันนี้ผมจะสับเป็นบ้างๆนะครับ ไปดู สับเป็นบ้างๆแล้วจะไปปรุง เอาไปปรุงแล้วก็ไปแอป สับ หนวดได้เอาหนวดนี่ตัดออกจะขี้เดียด หางก็ตัดออก หางเนี่ยตัดออกหาง ได้ผมเป็นหม้อแบบหม้อหุงข้าวที่มันพังแล้วก็เอาตัวไส้มาทำเป็นหม้อ มาใส่แล้ว หางออก ตัดหนวดออก เดี๋ยวเราดูคลิปที่2นะครับเพราะเวลาในการอัดวิดีโอมันน้อย จะจบ